ครับมาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ final part เลย โอเค สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ช่อง SembeiTH นะครับ ตอนนี้ก็มาเล่นเกม Far Cry สามนะครับ มาต่อกันเลยไปหาหมอก่อน หมอ โอ้ยหมอ โอ้โห ใครทำวะเนี่ย เฮ้ย หมอ เออ
Where are they? Where are my friends?
ฮะ
Couldn't halt the jungle warriors.
อ๋อ
Sorry.
อ้าว ไอ้พวกสิตาเหรอ สวยแล้ว เฮ้ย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 อย่าเพิ่งตายก่อนนะ ไม่เฮ้ย อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย ไม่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  ไม่ เฮ้ย อย่าเพิ่งตาย โอ้ อย่าเพิ่งตายตามมาอยู่ด้วยกันนะ ผ่านมาโดยตลอด โอ้ย ทางที่จะจบเกมอยู่แล้ว โอ้ย ให้ตายดิ ไปไงอ้าวแรลลี่อะ
I don't understand. We need to get to the temple.
เราต้องไปหาพวกเทมพาต่อ
Riley, we have to go now!
โอเค มาไปกันแรลลี่ พวกนั้นเลย พวกเดอะลักยักษ์ โอ้ย ไอสิตา มา
Where the hell is everyone?
ไปไหนเดี๋ยวไปไหนวะ เฮ้ย ไม่จริง พวก
Citra, what have you done with my friends?
I'm glad you returned victorious.
Hey!
เฮ้ย
Where are you taking him?
เอาเว้ยสิสิสิตา เออเออเว้ยเออเออเออสิตาทำอะไรวะ เนี่ย
You big, strong,
โอ้ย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 
powerful. Why would you not go back to what you were?
มึงทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร ทำ
It is my fault. I let you live with all these burdens.
ไม่ต้องไม่ต้องโกะโรยเกลือหน้าหรอก โอ้ย เดี๋ยวหน้าก็ไม่ชาติหน้าหรอก โอ้ยอ่ะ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 
Love you, Jason.
อ่ะ
You do not let me give you all
มึงรักขนาดนี้จะจับมัดทำไมล่ะ ไม่เห็นจะรัก
this must be. Hurt me to watch you in pain.
ไม่เห็นจะรักเลยสิตา
Only want to help you.
ฮะ
Love you for who you are.
อะไรวะ
Worship the man you have become. It will all be over soon.
เออฮะ
I will lead you onto the dais, and you will be free from your past.
ฮะ อะไรของสิตา
And then I'll be yours.
หรือว่าสีตาคือตัวร้ายด้วยวะเนี่ย ก็ไม่ใช่แฮะ เอ้ยเฮ้ยเอา สีตาเฮ้ย เอาเอาเอาดึงก่อนเอ้ย โอ้ยเก๋ยากจังวะ มัดแน่นปะเนี่ยเอาก็เอาออกได้นี่ เอ้ยเอาเอาออกก่อน โอ้ยอะไรของสิตาอ้าย โอ้ย
Walk the path of the warrior.
ฮะ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้ำมัน
Only the strong survive.
ไอ้ที่เรา ไอ้นี่ดีว่า เฮ้ย
With the Rakyat, you are powerful. Like those who came before you.
พูดอะไร อะไรอะไรไม่ต้องทำไม่ต้องทำไม่ต้องไม่ต้อง ลิซ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนะ เฮ้ย
Powerful warrior,
ลิซ่าเป็นไรไปเนี่ย
you deserve the final bow. They will all fall at your feet.
ฮะ อะไร อะไรของสิตา เอาเอาลิซ่า
All these weapons and you have all these weird tattoos.
เฮ้ยเออ เฮ้ยมาเฮ้ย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 รอยสักรอยสักกันเฮ้ย
I am yours.
เอ้ารอยสัก
All
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใน skill โอ้รอยสักยังมีเอ้าแต่ในแขนเราไม่มี
I
อะไรของรอยสักเอ้ยรอยสักเราหายไปแล้ว แล้วไอ้ที่ อ่า อะไรวะเอ้ย
Complete the path, or all your progress will undone.
เอ้ยสิตาดิ
Everything you have done on this island will be erased.
ทำอะไร
You are ready warrior.
แล้ว ฮะ
Here is your
เฮ้ยอะไรวะ เอามีดเนี่ยนะ อ่า อ่า เฮ้ยลิซ่า
Please, please.
เมื่อกี้มึงทำอะไรทำให้รอยสักหายเหรอแต่ทำให้รอยสักรอย save your friend ดิ โอเคมา
Why must you leave? You will stop being a warrior, a hero. Your friends, they will move on.
ไม่ฟังไม่ฟัง
Kids and boring lives. Stay here. The jungle will always be there for you. You will always be king. With them gone, you never have to leave.
เอา ไปมัด
This violence is over.
พูดอะไรฮะ
I'm done.
กูไม่สนห่วยแตกจะตาย
No more blood.
ไม่เห็นจะ เอาเต้นอะไรกันวะ
Stay with Me. You don't need any of them.
กูไม่สน
You are powerful on your
เข้าใจไหมไม่สน
Jason, I love
ไม่ต้องมารัก
What is wrong with you?
เอา
She saved me. She saved all of us. And you reject her love? Ah!
อ้าวเดนิส เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ อ้าวสิตา อ้าวเดนิสที่แท้จะมาฆ่าเราเหรอ เอออ้าว อ้าว
I love you.
ไม่รัก
I'm sorry.
กูขอขอโทษนะ สวยเลยสิตาตาย เดนิสทำอะไรเราอ่ะ คิดจะฆ่าเราเหรอ ฮะ เดนิส อ้าว สวยเลย อ้าว อ้าว เฮ้ย hap happy ending วะเนี่ยฉากจบดีแน่เลย โอ้โห วู้ จบแล้วเว้ย โอ้ย อ้าว นี่มันทางที่ไอ้เมื่อกี้นี้นี่ อ้าว โอ้โห มาที่สุดนะ ฮะ ทุกคน จบแล้วเว้ย ถ้าเกิดผมเลือกจอสิตา bad end อะฆ่าเพื่อนหมดเลย
I've killed too many.
อะ
I've lost count.
อืม
I can't come back from this. I'm a monster. I can feel the anger inside me.
อ้าว นี่ไง มีดนี้ นี่มันมีด
I am
อ้าว วางไว้ตรงนี้เหรอ
still
เฮ้ย นั่นมันพวกเราสินะ ที่กำลังอยู่ในเรือ
somewhere inside me more than that. Better than that.
เฮ้ย จบแล้ว โอ้โห ข้ามไปก่อน เฮ้ย จบแล้ว อ้าว จบแล้ว ตาก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ คือไม่มีอะไรแล้ว แต่มันผมยังไม่ได้ทำไอ้พวก quest ของเฮาะ ผมจะไม่ทำ quest นะ Monkey monkey see monkey boom เป็น quest เฉยๆนะ อ่า โอ้โห จบแล้วเว้ย แต่ skill มันยังเหลืออีกอันเดียวเนี่ย ทำไม่ได้อ่ะทุกคน โอ้ เนี่ย ดูดิ ครบหมดแล้วอ่ะ เหลือแค่ไออันเนี้ย อันเดียวเนี่ย โอ้ โอ้ย โอเค ไหนผมขอลองครับไอ้พวกไอ้นี่ก่อนก่อนที่จะลาโลกนี้ แล้วก็จะไม่มีวันเล่นเกมนี้ต่อไป อะไรของเราวะ มันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ อ้อในที่สุดก็จบแล้ว เอ้ยไม่มีของอะไรให้เลยเหรอเดี๋ยวลองไปที่บ้านนั้นดูก่อนก็แล้วกันบ้านที่มีปืนขายอ่ะ โอ้ย ไม่มีอะไรให้แล้วเหรอ ก็ไม่มีอะไรให้แล้วฮะ อ่ะลองซื้อปืนอันนี้อันนี้ดูเป็นปืนที่จะจะไม่อยู่กับเราตลอดละ เป็นปืนสุดท้ายละที่ผมซื้อคือแคนนอนนะ โอเคมา เราลองมาดูปืนพิเศษที่ผมมีแค่สี่กระบอกก็คืออันเดียวกันตรงเป๊ะด้วยนะ อันนี้คือปืนชาโด แล้วก็ปืนชาโดเอ้ยแคนนอน อันนี้คือปืนแคนนอนนี้จะ damage ดีมาก แต่ skill คือเต็มไม่ต้องให้มาแล้ว อันนี้คือปืนที่ผมชอบแต่มันใช้แค่แป๊บเดียว อันนี้คือได้ชอบด้วย ใช้ตั้งแต่ตอนแบบกลางๆเกมนะ โอเคก็ ไหนไปที่บ้านของหมอก่อนว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนะ โอ้บ้านหมอสินะ โอ้ย จะเลาะจะจบแล้วจบแล้วเว้ย โอ้บ้านหมอสภาพเป็นแบบนี้ไปแล้วโอ้ ตู้ตู้เราทำไมเป็นแบบนี้ไปแล้ว น่าจะไม่มีทำอะไรแล้วแหละทำมาเกิดอะไร ก็โอเคเหมือนบ้านหมอเละไหนหมอหมอตายที่นั่นเนี่ยไปดูได้เปล่า อ่าหมอเป็นวิญญาณไปแล้ว ไม่เจอเจ้าตัวแล้ว โอเค โอ้โห รอดมาได้ไงวะเรา ไหนมันเยี่ยมดูวิวซะหน่อย ก่อนที่จะลานี้ จะไม่มีวันจะเล่นต่อไป และเราก็จะมีรอยแผลตรงนี้เลย อันนี้คือรอยสักที่มีตั้งแต่ตอนเริ่มอันนี้คือจะเต็มอยู่แล้วแต่ ก็ไม่ใช่ละ โอ้ย คิดถึงจังเลยเรื่องแบบนี้ที่ผ่านมา เคยเจอเรื่องดีๆและก็ชอบด้วยนะชอบเล่นชอบเล่นหนุกด้วย ให้ทุกคนลองมาเล่นเกมนี้ดูนะสนุกมาก มีแบบรุ่น original ด้วยนะเกมเก่าและสองพันสิบสอง อันนี้คือรุ่นคลาสสิกจริงใช่คลาสสิกจริง โอเคถ้าเกิดมีเกมอะไรที่ให้ให้ผมมาเล่นก็อย่าลืมบอกด้วยนะว่าเกมอะไร โอเค ฉันจะไม่มีวันลืมละ ใครที่ชอบดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย